ขอบคุณครับ ขอบพระคุณมากๆครับ กลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งท่านผู้ชมครับนี่คือรายการ Today Show และนี่คือช่วง
เยี่ยมเยี่ยมมองมอง
เยี่ยมเยี่ยมมองมองคนคนหนึ่งกว่าจะประสบความสำเร็จในชีวิตเนี่ยมันต้องเจออะไรมาบ้าง
โอ้โห
หนักไหม เบาไหมแล้วเขาคิดยังไงและผ่านมาได้ยังไง
วันนี้เราจะไปหาอีกหนึ่งแบบที่คุณจะต้องลองว้าว
จริงเหรอ อ่ะจริงไม่จริงไปดูเลยครับ
ว้าว
มาถึงช่วงนี้นะครับเยี่ยมเยี่ยมมองมองคุณผู้
ค่ะ
มา
ชมครับเรายังอยู่กันที่น้ำพริกป้าติ๋ว
ค่ะ
กับ
สวัสดีป้าติ๋วอีกรอบ
สวัสดีครับป้าติ๋ว
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
กับน้ำพริกปลาสลิดนางงามวันนี้มีอะไรดีๆเพราะว่าเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว
นี่ โอ้โห
เรามี2เมนูแล้วคนบอกว่าฉันตกงานฉันไม่มีอะไรทำ
ต้นทุน7 บาท
ขอบคุณพี่ณวัฒน์ขอบคุณแม่ติ๋วที่เอาอาชีพมาให้
ขอบคุณคุณโก้
ค่ะคุณโต๊ะ
ถ้าไม่ได้คุณโก้ผัดนะพวกเราก็จะไม่รู้ว่ามันอร่อยขนาดไหน
<laughs>
คุณผู้
ใครผัดก็อร่อย
ค่ะ
ชมยืนยันเลยนะไม่ต้องคิดเยอะใส่แค่ที่ป้าติ๋วแนะนำ
ค่ะ
อร่อย
จบ
นิดหน่อย
ไม่ใช่เครื่องปรุงที่แพงด้วยพูดตรงๆตรงไปตรงมา
ค่ะ เราเน้นอยู่ที่น้ำพริกนางงามมันมีรสชาติอร่อยอยู่แล้ว
ใช่ เพราะฉะนั้นวันนี้เรามาให้กำลังใจยังไงเพราะอะไรรู้ไหมปลาสลิดน้ำพริกปลาสลิดของเราเนี่ยมีทั้งเค็ม
เราเติมนิดหน่อยพอค่ะ
ครับ
มีทั้งหวานมีทั้งเผ็ดมีทั้งหอมปลาสลิดมันครบรสไง
แล้วที่สำคัญคืออร่อยจากน้ำพริกโดยที่ไม่มีผงชูรส
ค่ะ
ไม่มีผงชูรสไม่มีสารกันบูดและ
ไม่มีผงชูรส
ใช่
เราก็บอกป้าติ๋วว่าเราจะไม่ใส่ผงปรุงรสและผงชูรส
ค่ะ
ให้กับท่านผู้ชมเพราะไม่จำเป็นต้องไปซื้อขออภัยสำหรับคนที่ขายเพราะว่าเราลดต้นทุนแต่มันยังคงอร่อย
ใช่แต่มันอร่อยได้อ่ะ
อ่ะ
ค่ะ
วันนี้อีก2เมนูนะ
วันนี้ เมนูแรกอะไรครับป้าติ๋ว
น้ำพริกลงเรือผัดกับน้ำพริกปลาสลิดนางงาม
เฮ้ย
เป็น
สองน้ำพริกมาเจอกันเนี่ยเหรอ
อ้าว <laughs> ข้าวผัดน้ำพริกลงเรือ
น้ำพริกลงเรือข้าวผัดน้ำพริกลงเรือ อ๋อเหมือนคล้ายๆกับข้าวคลุกกะปิอะไรงั้น
ข้าวคลุกกะปิงั้นแต่เราโรยด้วยน้ำพริก
อ๋อ ปลาสลิดนางงามอ่ะ
นางงามค่ะ
เริ่มต้นมาเลยใครที่อยากซื้อน้ำพริกปลาสลิดรอสักครู่นะฮะคุณดูให้ดีก่อนว่านี่คือการสร้างอาชีพย้ำนะครับผมอยากให้คนทุกอำเภอทุกตำบล เอาเมนูที่ผมสอนตั้งแต่เมื่อสัปดาห์ที่แล้วกับสัปดาห์นี้ไปคิดดูและขายแค่2เมนูเท่านั้นอย่าขายเยอะเกินครับ2เมนูเลือกเอาวันนี้มีอีก2เมนูให้คุณเลือก
ค่ะ ใส่น้ำมันลง
น้ำมันลง
แต่น้ำมันไปประมาณนี้นะคุณผู้ชม
น้ำมันวันนี้3 บาทอ่ะ
3 บาท
3 บาท
กระเทียม2 บาทอ่ะ
กระเทียม2 บาท
<laughs> นิดหน่อยค่ะเออ
ดูนะครับใครจะทำเยอะกว่านี้ก็ไปเพิ่มสัดส่วนเอา
เพิ่มไฟไหมเพิ่มไฟนะ
เพิ่มไฟเพิ่มไฟ
นะครับย้ำอีกทีนะครับน้ำพริกปลาสลิดนางงามไม่ใส่ผงชูรสไม่ใส่สารกันบูด
ครับ
มีอย.ทุกกระป๋องนะครับมี2รสชาติเผ็ดมากกับเผ็ดน้อยกินกับอะไรก็อร่อยสามารถทำเมนูได้หลากหลายหลายสิบเมนู
เยอะมาก
เยอะมาก1กระป๋อง299 บาทวันนี้3กระป๋อง897 บาทใครอยากสั่งนะครับ3กระป๋อง897 บาทส่งฟรีทั่วไทย
ครับ
1235 ให้โทรเอาหรือแอดณวัฒน์นะครับตามที่อยู่บนหน้าจอ
NAWAT
ถูกต้องเรื่องอะไรต่อคุณแม่
อะไรต่อแม่ เหลืองย่างเหลืองแล้ว
อันนี้อะไร
ทีนี้ น้ำพริกกะปิตามบ้านเราก็มีทั่วไปนะตามแบบน้ำพริกกะปิแล้วเอามาพันข้าวผัดน้ำพริก
แม่มาเหลืองแล้ว
ลงเรือ
ใส่น้ำพริก
เหลืองแล้ว
ค่ะ
กะปินะครับใส่น้ำพริกกะปิ
ค่ะ อ่า
โอ้โห อันนี้คุณต้องไป
เบาเบาเบาเรื่อง
ตำน้ำพริกกะปิมาเหมือนน้ำพริกกะปิที่ทานกับผักทั่วไปอะครับ
ค่ะ
ต้นทุนเท่าไหร่ครับที่ใส่ไปนี่
กะปิเมื่อกี้5 บาทค่ะ
5 บาท
น้ำพริกกะปิน่าจะมาสัก10
ค่ะ
บาทได้ไหมมีกะปิด้วย
เอา10 บาทไปเลย
มีกะปิด้วยน้ำพริกด้วยเอาสัก10
อะไรด้วย
บาทก็แล้วกันเอา
เอา10 บาท
ข้าวมา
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 ข้าวนี่10ถ้วยถึงไหมข้าวเท่าไหร่
10 ถ้วย
10ถ้วย
อ้าว 20
ปักขอให้
10ถ้วยก็10
ข้าว 20 ค่ะ
บาทก็เป็น 20แล้วครับต้นทุน
ค่ะ
คุณผู้ชมใครอยากได้น้ำพริกปลาสลิดนะครับโทรทันที1235หรือ @nawat ที่ผมหรือสแกน QR code เดี๋ยวผมตอบเอง ทุก message ที่ส่งมานะครับ ดูให้ดีนะครับนี่คือเป็นเมนูที่คิดให้ใหม่
ค่ะ
ใครอยู่บ้านอยากทำทาน ตำน้ำพริกกะปิปกติเลยเปรี้ยวเค็มหวานเผ็ดจบ
น้ำพริกกะปิค่ะ ค่ะ แล้วคุณไม่ต้องปรุงอะไรเลยนะเพราะน้ำกะปิมันมีทุกรสแล้วค่ะ
นะฮะไม่ต้องทำอะไรไม่ต้องปรุงอะไร
ไม่ต้องทำอะไรแล้วค่ะไม่ต้องปรุงแล้วค่ะ
ง่ายๆ แล้วก็มีน้ำพริกปลาสลิดนางงาม
ไปยี่ข้าวไหม
ค่ะ
แล้วก็เมนูนี้ เป็นเมนูเขาเรียกว่า advance ขึ้นมาให้
ใช่ค่ะ
คุณจะได้แบบความเลอค่ามันไม่ใช่ลงเรือธรรมดามันไม่ใช่น้ำพริกกะปิธรรมดามันไม่ใช่ข้าวคลุกกะปิ
ค่ะ
แซ่บหอมอร่อยแตกต่าง
แต่ถ้าทั่วไปเขาจะทานกับหมูหวานกับปลาทูนะแต่นี่เรามาเปลี่ยนเป็นน้ำพริกปลาสลิดนางงามนะคะ
หมูหวานก็ทำยาก
ทำยากค่ะแพงด้วยหมูก็แพง
นะฮะ หมูก็แพงปลาทูก็แพง
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นใครอยากมีอาชีพตามหมู่บ้าน
ค่ะ
ตามมุมถนนตามหน้าตึก
ได้เลย
ถ้าใครตกงานหรืออยากมีรายได้เสริม ตอนนี้ต้นทุนเท่าไหร่นะ20ไปเรียบร้อยแล้ว
30แล้ว
อ่ะฮะเท่าไหร่นะ
30แล้ว <chuckles>
30 แล้วเพราะมีน้ำพริกด้วย
ค่ะ
30แล้วครับ
เอาได้แล้วคุณโอปิดไฟแล้วโรยด้วย
ได้นะ
ตอนนี้เชฟจากอุลูบาฮูของเรานะฮะได้ปิดไฟเรียบร้อย
ค่ะ <laughs>
นะฮะโรยน้ำพริกปลาสลิดไปอีก30 บาท
ค่ะ ใช่ 30 บาท
หนูคลุกได้ไหมนะ
นะ คลุกเลย
คลุกเลยลูก
น้ำพริกปลาสลิดของเราเปิดมาปั๊บ จะมีทั้งแบบกรอบๆแบบนี้คือเนื้อปลาสลิดล้วนๆและมีปลาสลิดเป็นชิ้นๆแบบนี้กระป๋องละประมาณ2ตัวนะครับมีทุกกระป๋องเลยนะครับย้ำอีกทีหนึ่งโทรทันที1235หรือ @nawat
อ๋อ เยี่ยมเลยลูก
@ณวัฒน์นะครับอ่ะเติมให้อีกนิดนึงเมื่อสักครู่น้อยไปหน่อย
เนี่ยเมื่อกี้ 30 แล้ว 60 บาท
30แล้วก็บวก 30 60 60
ตีว่าตีกลมๆเลย70 อ่ะ
เอา 70
70 แม่
3 เมนู70ทั้ง3เมนู
ต้นทุน70 บาท
ได้อีก20 กล่อง
ไม่จริงๆแล้วเอาไป65เพราะเดี๋ยวเราจะมีแอบเติมไข่
มา
แอบเติมไข่ด้วยใช่ใช่
มา
มา
มา <chuckles>
โอ้โหหน้าตาดี
เอาพอสมควรนะฮะเชฟฮะอย่าใจดีเพราะอันนี้เราจะตักได้ทั้งหมดโอ้โห
<laughs>
เอา สักพีครึ่งค่ะ
เราจะได้ทั้งหมดกี่กล่องครับผมว่าเกิน10แล้วนะเนี่ย
10 กว่าแล้ว20เลยแหละประมาณ
นี
มีป่ลาสลิดด้วยโอ้โห
โบ๊ะมาให้
โอ้โหแบบนี้
เครื่องข้างเคียง
แล้วผมนะครับให้ไข่อีก1ฟองแบบนี้นะครับบอกได้เลยว่า
แถมถั่วฝักยาวหน่อยหนึ่งเครื่องข้างเคียง
20 บาทแล้วก็ผักเครื่องเคียง
ถั่วฝักยาวข้างเคียงมี
นี่
นี่
โอ้โห
โอ้โห
หน้าตาดีว่ะ
20 บาท confirm ครับว่า20 บาท ต้นทุนประมาณ7 บาท
ค่ะ
อันนี้ได้เกิน10 กล่อง
เกิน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 
ค่ะเกิน
ถั่วกับไข่ตอนนี้ไข่ถ้าซื้อดีๆก็แค่
2 บาทค่ะค่ะ
เบอร์ 2 บาทเบอร์กลางๆไม่จำเป็นต้องใหญ่มากพูดตรงๆนะเบอร์ที่ทำให้ชีวิตเราอยู่ได้ใส่เข้าไปปั๊บผักนิดนึงถูกมากต้นทุน7
ค่ะ
บาทให้สูงสุดเลยก็ไม่เกิน 7-8 บาทขาย20 บาทคนกินก็อร่อย
กำไร12 บาท
ไม่เอาหรอกครับกำไรเกิน 100% นะครับเมนูต่อไป กลับมาต่อในช่วงนี้กับเชฟอูรูฮู้กำลังมุดเตาอยู่นะฮะ <laughs> กับป้าติ๋วแห่งกม.7 รามอินทรา
ครับลูก
บอกเลยนะครับว่านี่เราตั้งใจช่วยเหลือคนไทยจริงๆนะอยากให้ทุกคนมีอาชีพในขณะเดียวกันผมก็มีอาชีพคือขายน้ำพริกปลาสลิดนางงามและผมการันตีว่าผมให้เอารูปผมไปวางไว้หน้าร้านว่าเมนูของคุณใส่น้ำพริกปลาสลิดนางงามของคุณณวัฒน์ แล้วก็ขายในราคาเพียงแค่20 บาทต่อ1กล่องถูกแสนถูกย้ำนะครับใครจะสั่งน้ำพริกปลาสลิดนางงามวันนี้1กระปุก299 3กระปุก
ครับ
897 บาทคละลดได้ส่งฟรีทั่วไทยเก็บเงินปลายทางก็ได้โทร1235หรือ @nawat @ณวัฒน์หรือสแกน QR code
อ่า
ด่วนที่สุดเมนูต่อไปคุณแม่
เมนูต่อไปไก่ผัดน้ำพริกนางงามค่ะ
ไก่ผัดน้ำพริกนางงาม
อันเมนูนี้ก็จะแพงนิดนึงคุณโก๊ะ
อ๋อ ฮะ
มา
แล้วก็ให้ลูกค้าได้กินทั้งของถูกทั้งของแพงคะลดกันไป
อ่ะใช่
กำไรก็ให้ถั่วเฉลี่ยจะถามว่าเราทำเป็นแต่ข้าวผัด
อ่า
ทำเป็นแต่ผัดคะน้า
อ่า
วันนี้เราจะมีเมนูขึ้นโต๊ะ
ผัดไก่
ผัดไก่ <laughs> โต๊ะจีน
แต่สุดท้ายเราก็จะขายกล่องละ
กล่องละ20
ใช่
20 แต่เรากำไรน้อยลงนิด
บาทเหมือนเดิม
น้อยลง
นึง
แล้วหน่อยเพราะมันมี
หน่อย
เริ่มต้นเลยครับ
ข้าวเลยค่ะ
แบบนะฮะ
ค่ะเปิด
น้ำมันนะครับใส่น้ำมัน
น้ำมันก่อนนะคะจุดไฟแล้วนะคะ
มา ครับผม
น้ำมันนิดนึง
น้ำมันก็5 บาทเหมือนเดิม
กระเทียมค่ะ
เยี่ยม
กระเทียมเยอะไหม
หมด
หมดเลย
หมดเลยหมดเลยหมดเลย
หมดเลย หมดเลย3 บาท8 บาท
ไก่นี่1 กิโลค่ะ
ไก่1 กิโลเท่าไหร่ครับ
70 บาทค่ะ
70 บาท
ค่ะ
อ่า
ให้ท่านผู้ชมได้ทานของอร่อยแล้วก็ถูกค่ะค่ะ
ใส่เลยนะ
ค่ะ
โอ
ค่ะโอเค
ไก่1 กิโลกรัม
ค่ะ
77 บาทครับช่วงนี้ช่วงรอโทรทันที1235หรือ
ค่ะ
@nawat นะครับส่งฟรีทั่วไทยอยากให้ทุกคนมีอาชีพ
มีเก็บเงินปลายทางด้วยดิ
นะครับ
ค่ะ
อ่า
อ้าว
โทร1235หรือ @nawat @ณวัฒน์นะครับบอกเลยว่าตั้งใจทำมาก2 ปีแล้วขายดีมากกำลังจะขึ้นราคาไม่ไหวแล้วนะฮะคุณดูดิครับเปิดมาปั๊บฝาปิดอลูมิเนียมอย่างดีมีอย.ทุกกระปุกเลยนะครับมีอย.ทุกกระปุกเลยรีบสั่งด่วนให้กำลังใจเราถ้าใครสั่งมาเยอะๆแล้วชอบแบบนี้เดี๋ยวเราจะหาวิธีการช่วยเหลือคนยากคนจนต่อไปเป็นคอนเซ็ปต์แบบนี้เลยแต่ต้องอุดหนุนกันเยอะหน่อยโทร1235หรือ @nawat @ณวัฒน์หรือสแกน QR code ด่วนที่สุดเลยนะครับครับผม
เติมเครื่องปรุงนิดหน่อยนะคะ
เกลือ
ใส่มาเลยครับ
เกลือนิดนึงค่ะค่ะ
นิดเดียวนะครับเกลือนิดเดียวปลายช้อน
อ่า
ไปน้ำตาลครับปลายช้อนนะคะ
โอเค
ป้าติ๋วเนี่ยแกทำอะไรก็อร่อยนะ
น้ำมันหอย หนึ่งค่ะ
อ่า
ซอสหนึ่งค่ะ
ซอสมา
ค่ะ
เนี่ย
ท่านผู้ชมไม่ต้องใส่เยอะนะคะเพราะน้ำพริกเรามีรสชาติอยู่แล้วนะคะ
คุณซื้อของแค่นี้
อันนี้อีก10 บาทค่ะ
โอ้ อันเนี้ยคุณผู้ชมบางคนคิดว่าแพงไม่แพงครับผมไปตลาดใหญ่มาแล้ว
พริกหวาน
ถูกแสนถูกและเนี่ยมีวิตามินซีเยอะใส่หมดเลย
ทำมาเลย
มา
การันตีนะครับว่าหมดเนี่ย10 บาท
ค่ะหอมอีก7 บาทค่ะ
หอมอีก7 บาทอ่ะ
ค่ะ ใส่หมดเลยค่ะค่ะ
ใส่มา
17 บาทเมื่อกี้77 บาทเป็น 87 87เป็น94
77 87แล้วค่ะ
บาท
ค่ะ
เอาละจะพิชิตหลักร้อยแล้วพี่แห้ง
พริกแห้งทอดนะคะท่านผู้ชมมันจะทำให้หอม
อีกเท่าไหร่
อันนี้อีก5 บาทค่ะ
5 บาท
มา
เพราะตอนนี้พริกแพง
94ใช่ไหมเอาผมให้ไปเลย6 บาทเป็น100
ร้อย
เกินไป100แล้ว
ค่ะแล้วมาเติมน้ำอีกนิดนึงค่ะ
เติมน้ำอีกนิดนึง
ค่ะ
ใส่มา
ใส่มา <laughs>
พอ
พอไหม
พอ
ไปหน่อยไหมผมรู้ว่าป้าติ๋วต้องน้ำขลุกขลิกแน่เลย
พอแล้วค่ะ ค่ะ
คุณผู้ชมครับย้ำอีกทีช่องทางติดต่อวันนี้นะครับโทร1235 หรือ @nawat 2รสคุณค้ากันได้นะครับมีอย.ไม่ใส่ผงชูรสไม่ใส่สารกันบูด
ค่ะ
น้ำพริกปลาสลิดล้วนๆ280 กรัมเมื่อเปิดมาปั๊บมีทั้งแบบชนิดที่ว่าเป็นบดเป็นผงกรอบ
ค่ะ
ก็คือน้ำพริกปลาสลิดล้วนๆเป็นปลาสลิดล้วนๆแล้วมีเป็นชิ้นเป็นอันประมาณ2ตัวต่อ1กระป๋องได้ texture ได้ทุกอย่างครบถ้วนซื้อไปทานเองก็ได้ซื้อไปทำอาชีพก็ได้
ครับ
ใส่น้ำพริกปลาสลิดอีก
ด่วนที่สุดให้กำลังใจพวกเราด้วย
30 บาท
ใส่มาระวังหกระวังหกชิดๆนะ ใส่ไหม
เท่าไหร่
3 3 3ค่ะ
3เมนูแพงต้องเยอะหน่อย3อันน้ำพริกปลาสลิดเท่าไหร่ฮะ 40 บาท
ใส่ นี่ค่ะนี่ค่ะ ค่ะ40เอา
40 บาท
ต้นหอมใส่สุดท้ายค่ะ
แล้วก็ต้นหอมต้นหอมอีกเท่าไหร่
อันนี้อีก10 บาท
และสุดท้าย
อ่า
150 บา
มา
อ่า
ท
กระทะนี้150เนาะ
150 ครับ
150 บาทอ้าวคุณโก๊ะได้แล้วครับปิดไฟครับ
ไป
ข้าวมา
ข้าวมา
เฮ้ยหอมว่ะ
ข้าว1ถ้วย
<laughs>
1 บาท
อ้าว
ตักนะครับ นี่ เวลาตักก็คุณที่จะขายคุณก็ตักให้มันเฉลี่ยนะครับได้ครบทุกอย่างได้ไก่กี่ชิ้นเพื่อจะได้เป็นมาตรฐานนะครับไม่ใช่ใส่แตะผักลงไป
เนี่ยไก่ มีนะ หอมมีอ่ะนี่
ต้องมี
โอ้โห
โอ้โห
ก็เยอะนะให้เยอะนะเนี่ย
จริงเหรอ
กูได้30แล้วแม่ไหนนะ
30 กล่อง600 บาทต้นทุน
50 บาท
150 บาทเหลือกำไร
50
50
450
บาท
บาท
บาทปรบมือ
กลายเป็นทำของแพงได้กำไรเยอะอีก
ของแพงกำไรเยอะนะคะ
เพราะอะไรรู้ไหมครับอันนี้ครบรสเลย
ใช่
ย้ำนะครับว่านี่คือช่องทางการทำมาหากินยุคเศรษฐกิจฝืดเคืองครับหลายคนบอกไม่มีทางไปเราเพิ่มทางไปให้คุณขายวันละ20 กล่อง 30 กล่อง
รู้ไหมมันสีสวยเพราะอะไรรู้ไหม
คุณจะขายไม่ได้เชียวเหรออยู่ที่ไหนก็ขายได้ถ้าคุณติดป้ายว่า20
น้ำพริกเราไง
บาท
โอ้ยถ้าขายนะเมนูนี้นะ
และเมนูจาก Today Show โดยน้ำพริกปลาสลิดนางงามคุณณวัฒน์ถ่ายรูปคุณโก้กับคุณณวัฒน์อ่ะมองหน้ามองหน้าเขาจะถ่ายรูปจ้ะ ติดหน้าร้าน
โอเค
เดินหน้าร้านเลย
เลย อนุญาตจะได้ทำมาหากินกันคล่องๆย้ำอีกทีฮะใครอยากได้น้ำพริกปลาสลิดนะครับ3กระปุก897 บาทส่งให้ทุกที่ทั่วไทยโทร1235ย้ำ1235หรือ @nawat ณวัฒน์หรือสแกน
หอมมาก
QR code เดี๋ยวผมจะตอบเองทั้งหมดส่งฟรีทั่วไทยเก็บเงินปลายทาง
เอาช้อนมาช้อนมาพี่ว่าลองชิมดิลองชิมดิอ่ะ
เก็บเงินปลายทางก็ไม่คิดเงินเพิ่ม
แล้ว
อร่อยมาก
เดี๋ยวมานี่คุณก็
แล้วก็
นี่ครับ อีก2เมนูวันนี้ คุณเลือกไปเป็นอาชีพได้แน่นอน1,000,000%ย้ำอีกทีนี่คือเมนู
ใช่
ข้าวผัดน้ำพริกลงเรือค่ะ
ข้าวผัดน้ำพริกลงเรือ
กับปลา
ไก่
น้ำพริก
สลิดนางอะ
ปลาสลิดนางงามค่ะ
ปลาสลิดน้ำและนี่ก็คือ
ไก่ผัดน้ำพริกปลาสลิดนางงามค่ะ
ไก่ผัด รังสรรค์2เมนูจากน้ำพริกปลาสลิดนางงามนะครับใครสนใจนะครับ1235หรือว่า add ไลน์ NAWAT มีเก็บเงินปลายทางด้วยนะครับ
ครับผมย้ำนะครับถ้าใครชอบแบบนี้เราจะหาเมนูมาสอนอีก
ใช่
แล้วเราจะไปช่วยคนจนในที่ต่างๆนะครับแต่ว่าขอกำลังใจโทรทันที 1235วันนี้หมดเวลาแล้ว
35
ครับ
ขอบคุณป้าติ๋วอย่างยิ่ง
ขอบคุณแม่มากครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สงสารคนในสตูไม่ได้กินเลย
<laughs> นี่
นั่นไง เขาร้องไงนะเขาร้องไงนะ เสียงเขาแหลมมากจริงๆเนี่ยในภาวะที่มันแย่ๆอยู่นะฮะ ไม่ต้องกลัวเลยนะครับ เราก็ต้องพยายามทำตัวให้ ดีเข้าไว้ถูกไหมฮะแต่ถ้าเกิดทำแล้วมันไม่ได้
ครับ
เราแย่กว่าอีกหรือสมมุติว่าในทั้งหมดเลยในเพื่อนฝูงเราแย่ที่สุดเลยสมมติคุณจะคิดว่าไง คิดอย่างนี้สิครับเฮ้ยนี่เป็นครั้งแรกในชีวิตที่ฉันได้เป็นที่หนึ่งเว้ย
เออ
บางทีบางคนไม่เคยได้เป็นที่หนึ่งเลยนะครับคุณอยากได้ที่หนึ่งไหมครับ
ใช่ครับ อยากครับ
นั่นแหละครับ แย่ที่สุดแย่ที่สุด
ที่หนึ่งอย่างอื่นก็ได้ครับมาที่หนึ่งอย่างอื่นก็ได้แต่อันนี้มุมมองที่อาบอกหรือว่าสอนเนี่ยคือมันเป็นมุมมองที่ในเมื่อสิ่งไม่ดีไม่ดีเกิดขึ้นมันก็ยังมีอะไรดีๆเล็กๆเกิดขึ้นเหมือนเดิม
ยอมรับไง
ขำไง
ใช่
ขำชีวิตถ้าไม่ดูให้มันขำแล้วจะอยู่ไง
ใช่
ตอนนี้ถ้าไม่ขำจะอยู่ยังไง
ใช่
ถามจริงๆถ้าไม่ขำถ้าไม่กลับไปบ้านแล้วหัวเราะคือกับลูกกับเมียได้ จริงๆจริงๆ
เครียดนะ
แล้วก่อนนอนจริงๆถ้าเกิดไม่บอกว่าดูที่ชีวิตฉันทำไมเป็นอย่างนี้แต่เวลาที่พูดกับตัวเองอาจจะไม่พูดฉันนะ
ครับ
อ่า
อาจจะพูดกูทานโทษนะครับ
อ่า อ่า
ทำไมชีวิตกูเป็นอย่างนี้โอ้โหขำกิ้งเลย
อืม
น่าจะเป็นตลกกว่าเรา <laughs> นอนหลับฝันดีครับเจอกันใหม่อาทิตย์หน้าวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ